ชายลึกลับรับเลี้ยงเด็กกำพร้า5 คนแต่ทำไมทั้งหมู่บ้านถึงหวาดกลัว ทุกคนสงสัยว่าทำไมเขาถึงพาเด็กเหล่านี้มาอยู่ด้วย เขาเป็นฮีโร่หรือเป็นบางสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น แต่เมื่อคืนหนึ่งเด็กคนหนึ่งถามคำถามที่ไม่มีใครคาดคิดใครคือเด็กคนที่หก แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องช็อกทหารผ่านศึกรับเลี้ยงเด็กกำพร้า5 คนทั้งหมู่บ้านสงสัย แต่ตอนจบกลับทำให้ทุกคนช็อก สายลมเย็นพัดผ่านทุ่งหญ้าเสียงหรีดริ่งเรไรดังระงมทั่วบริเวณ พระจันทร์เต็มดวงลอยเด่นบนฟ้าสาดแสงสีเงินลงมาบนกระท่อมเก่าแก่ หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เงียบสงัดทุกคนต่างปิดประตูบ้านแน่นหนา แต่ที่บ้านหลังหนึ่งมีแสงไฟสลัวลอดออกมาตามรอยแยกของไม้เก่า ภายในบ้านนั้น มีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในเงามืด เขาสูงใหญ่ไหล่กว้างร่างกายเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น มือหยาบกร้านของเขากำแน่นดวงตาจ้องมองเปลวเทียนที่สั่นไหวเบื้องหน้าของเขามีเด็ก5 คนนั่งเรียงกันเป็นแถวพวกเขาเงียบงันไม่มีใครส่งเสียงแม้แต่น้อยดวงตาของเด็กแต่ละคนเต็มไปด้วยความหวาดระแวงแต่ไม่มีใครลุกหนีไม่มีใครแม้แต่จะกระพริบตา ชายคนนั้นเอื้อมมือไปเปิดลิ้นชักเก่าๆเสียงลิ้นชักดังเอียดอาดก้องไปทั่วห้องที่เงียบงันทุกสายตาจ้องมองมือของเขาอย่างไม่กระพริบเขาหยิบของบางอย่างขึ้นมาวางมันลงบนโต๊ะอย่างแผ่วเบาโลหะเย็นเฉียบสะท้อนแสงเทียนวูบวาบเด็กคนหนึ่งสะดุ้งร่างกายสั่นเทาไม่ต้องกลัวชายคนนั้นเอ่ยเสียงเรียบ แต่ไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขาบรรยากาศในห้องหนักอึ้งด้านนอกลมพัดแรงขึ้นกิ่งไม้เสียดสีกันส่งเสียงหวีดหวิวราวกับเสียงกระซิบของบางสิ่งที่มองไม่เห็นทันใดนั้นเสียงประตูหน้าบ้านดังปัง เด็กทั้งห้าสะดุ้งเฮือกดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจชายคนนั้นเหลือบมองไปทางประตูช้าๆแววตาเย็นชาไร้อารมณ์ลมจากภายนอกพัดผ่านช่องหน้าต่างผ้าม่านเก่าขาดสะบัดไหวแสงเทียนริบหรี่เหมือนจะดับลงทุกเมื่อใครกัน เสียงของชายคนนั้นต่ำลึกน่าขนลุกไม่มีเสียงตอบกลับเด็กคนหนึ่งกลืนน้ำลายหัวใจเต้นระรัวชายคนนั้นค่อยๆลุกขึ้นเสียงเก้าอี้ไม้เสียดสีกับพื้นดังเอียดอาดเขาก้าวไปที่ประตูมือหนาค่อยๆเอื้อมไปจับลูกบิดเงาดำขยับไหวอยู่นอกบ้านแสงจันทร์สาดส่องลงบนลานดินเบื้องหน้านั้น ร่างของใครบางคนยืนอยู่ในความมืดเงียบงันไร้เสียงเคลื่อนไหว ชายคนนั้นจ้องออกไปข้างนอกแววตาไม่แสดงความหวาดกลัวแต่เด็กทั้งห้าคนรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเย็นลงกระทันหัน ชายคนนั้นขยับมือบีบลูกบิดแน่นขึ้นออกมาเขาพูดเสียงเรียบเงานั้นยังคงนิ่งไม่ไหวติงสายลมเงียบลงทันทีความกดดันในอากาศหนักอึ้งเด็กคนหนึ่งเริ่มร้องไห้สะอื้นเบาๆชายคนนั้นเปิดประตูออกอย่างรวดเร็ว เงาดำนั้นหายไปไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแต่รอยเท้าปรากฏบนพื้นดินเป็นรอยเท้าที่ชุ่มไปด้วยของเหลวสีดำสนิทเด็กคนหนึ่งเผลอร้องเสียงหลงชายคนนั้นหรี่ตาลงเขาก้าวออกไปข้างนอกยืนพิจารณารอยเท้านั้นกลิ่นบางอย่างลอยมากระทบจมูกกลิ่นคาวที่คุ้นเคยเลือด แต่เลือดของใครชายคนนั้นหันกลับไปมองเด็กทั้งห้าคนทุกคนหน้าซีดเผือดร่างสั่นเทาดวงตาของพวกเขาจ้องเขม็งไปที่สิ่งหนึ่งชายคนนั้นขมวดคิ้วหันกลับไปมองที่พื้นอีกครั้งรอยเท้านั้น ไม่ได้นำมาจากข้างนอก มันเริ่มจากภายในบ้าน เขาหันขวับไปทางโต๊ะที่เพิ่งลุกขึ้นมาเมื่อครู่บางอย่างหายไปจากโต๊ะโลหะเย็นเฉียบที่เขาวางไว้เมื่อครู่ หายไปแล้วเด็กคนหนึ่งกระซิบเสียงแผ่วสั่นเครือคุณลุงมีใครอยู่ในบ้านทันใดนั้นเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมมืดของห้องไม่ใช่เสียงของเด็กทั้ง5คน ชายคนนั้นชะงักดวงตาคมกริบหันไปยังต้นเสียงเงาดำบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ตรงมุมห้อง มันค่อยๆขยับเหมือนกำลังคลานออกมาจากที่ซ่อนเด็กคนหนึ่งสะอื้นเบาๆพยายามขดตัวหนี ชายคนนั้นก้าวถอยหลังเล็กน้อยมือกำแน่นออกมาเขาเอ่ยเสียงเรียบแต่หนักแน่นเงานั้นหยุดชั่วครู่ก่อนที่เสียงหัวเราะจะดังขึ้นอีกครั้งครั้งนี้ ใกล้ขึ้นแสงเทียนริบหรี่จนเกือบมอดดับเงานั้นขยับอีกครั้งและแล้ว มือหนึ่งยื่นออกมาจากความมืดมือที่ซีดเผือดแห้งเหี่ยวเหมือนไม่มีเลือดหล่อเลี้ยงเล็บยาวและดำสนิทมือข้างนั้นค่อยๆเลื้อยมาตามพื้นไม้เกาะกับขาของชายคนนั้นอย่างรวดเร็ว เด็กทุกคนกรีดร้องพร้อมกัน ชายคนนั้นสะบัดขาอย่างแรงเสียงกระแทกดังสนั่นแต่สิ่งนั้นไม่ยอมปล่อยมันค่อยๆเงยหน้าขึ้นจากเงาเมื่อแสงเทียนวุบไหวเผยให้เห็นใบหน้าของมัน ดวงตากลวงโบริมฝีปากแห้งแตกอ้ากว้างเหมือนจะเปล่งเสียงบางอย่างแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เพียงแค่รอยยิ้มที่ฉีกกว้างจนถึงใบหู ชายคนนั้นจ้องมันนิ่งไม่หวาดกลัว แต่ขบกรามแน่นดวงตาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เดาไม่ออกมือหนาของเขาขยับไปยังเอวแต่ลงบนด้ามมีดสั้นที่เหน็บไว้ข้างตัวถ้าเจ้าไม่ใช่ของที่ข้ากำลังตามหาเขาพูดช้าๆก็จงหายไปซะเงานั้นหัวเราะอีกครั้งคราวนี้เสียงดังแหลมสูง ดังก้องไปทั่วทั้งบ้านและทันใดนั้นเปลวเทียนดับลงความมืดกลืนกินทุกสิ่งเสียงหวีดแหลมยังคงก้องสะท้อนทั่วห้อง เด็กทั้ง5คนกอดกันแน่นร่างสั่นเทาชายคนนั้นขยับตัวอย่างระมัดระวังแม้มองไม่เห็นอะไรแต่สัญชาตญาณของเขายังเฉียบคมมือหยาบกร้านกระชับด้ามมีดแน่นรอจังหวะเสียงบางอย่างดังขึ้น แกรกแกรกเหมือนเล็บขูดไปตามพื้นไม้ไหลวนรอบตัวเขาเจ้ามาที่นี่ทำไมเสียงนั้นแผ่วเบาแหบแห้งเหมือนคนที่ไม่พูดมานานนับปี ชายคนนั้นยังนิ่งไม่ตอบเขารอให้ดวงตาปรับเข้ากับความมืดแต่แทนที่จะเห็นแค่เงาเขากลับเห็นบางอย่างที่ผิดปกติเงานั้นไม่ได้อยู่แค่ตรงมุมห้องมันอยู่รอบตัวเขาระอบตัวเด็กทั้ง5คนเงาเหล่านั้นกระเพื่อมเหมือนควันดำแต่กลับให้ความรู้สึกหนักอึ้งเหมือนมีดวงตานับสิบกำลังจ้องมองชายคนนั้นสูดหายใจเข้าลึกข้ามาที่นี่เขาพูดเสียงเรียบ แต่ยังไม่ทันจบประโยคเงาดำพุ่งเข้าใส่เด็กคนหนึ่งกรีดร้องสุดเสียงชายคนนั้นเบี่ยงตัวหลบไปด้านข้าง มีดในมือสะบัดฟาดไปข้างหน้าคมมีดกระทบเข้ากับบางสิ่งไม่ใช่ร่างเนื้อแต่เป็นเหมือนอากาศหนืดๆเสียงหวีดแหลมดังขึ้นอีกครั้งครั้งนี้แฝงด้วยความโกรธเกรี้ยวเงานั้นถอยห่างไปชั่วครู่แต่ยังไม่จางหาย ชายคนนั้นจ้องมันนิ่งก่อนจะพูดช้าๆข้ามารับพวกเขาเงานั้นเงียบไปชั่วขณะอากาศเย็นยะเยือกลงกว่าเดิม เด็กคนหนึ่งกลั้นหายใจรอฟังคำตอบและแล้ว เสียงนั้นก็เอ่ยขึ้นอีกครั้งพวกเขาเป็นของที่ข้ารอคอยชายคนนั้นกำมีดแน่นขึ้นไม่อีกต่อไปเงาดำนั้นสั่นไหวดวงตาหลายคู่เปิดออกพร้อมกันสะท้อนแสงสีแดงวาววับในความมืดและทันใดนั้น เงาดำทั้งหมดพุ่งเข้าใส่ชายคนนั้นพร้อมกันเหมือนพายุทะมึนที่ต้องการกลืนกินทุกอย่าง เด็กทั้งห้ากรีดร้องสุดเสียงร่างกายสั่นสะท้านชายคนนั้นไม่ถอยหนีเขาสะบัดมีดออกไปข้างหน้าคมมีดแหวกผ่านความมืดเสียงกรีดร้องดังขึ้นแต่เงาไม่ได้หยุดมันพันรอบร่างของเขาดึงให้ล้มลงมือดำมะเมื่อมจับแขนขาและลำคอของเขาไว้แน่นแรงกดดันมหาศาลบีบแน่นราวกับจะบดขยี้กระดูก ชายคนนั้นกัดฟันแน่นดวงตาวาวโรจน์เขาพลิกมีดเปลี่ยนท่าจับให้มั่นคงจากนั้น เขากระซิบคำบางคำเสียงของเขาแผ่วแต่ทรงพลังทันใดนั้นมีดในมือของเขาเปล่งแสงสีแดงเข้มเงาดำกรีดร้องดิ้นทุรนทุรายกลิ่นไหม้โชยขึ้นในอากาศข้าเตือนเจ้าแล้วเสียงของชายคนนั้นเย็นเยียบเขากระชากมีดออกมาแล้วปักลงกลางพื้นไม้เสียงกรีดร้องดังสะท้อนทั่วห้อง เงาดำทั้งหมดสั่นไหวอย่างรุนแรงก่อนที่มันจะเริ่มสลายไปควันสีดำลอยขึ้นสู่เพดานดวงตาสีแดงนับสิบคู่ค่อยๆดับลงทีละดวง ในที่สุด ทุกอย่างเงียบลงเด็กทั้งห้านั่งตัวแข็งใบหน้าซีดเผือด ชายคนนั้นยันตัวขึ้นหอบหายเล็กน้อยเขาคว้ามีดขึ้นมาอีกครั้งมองไปรอบๆไม่มีเงาดำอีกต่อไป เหลือเพียงความเงียบงันและดวงตาหวาดกลัวของเด็กๆที่จ้องมองเขาชายคนนั้นถอนหายใจเก็บมีดเข้าฝักอย่างช้าๆหมดเรื่องแล้วเขาพูดเสียงเรียบก่อนจะหันไปมองเด็กๆแต่แล้ว เด็กคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยเสียงสั่นเครือคุณลุง ชายคนนั้นเลิกคิ้วเด็กคนนั้นชี้นิ้วไปด้านหลังเขาดวงตาของเด็กเต็มไปด้วยความหวาดกลัวชายคนนั้นชะงักก่อนจะค่อยๆหันกลับไปมองและทันใดนั้นเงาดำยังไม่หายไป มันยืนอยู่ตรงนั้น กลางห้อง เงียบงันร่างสูงโปร่งซีดเผือดดวงตากลวงโบสองข้างจ้องมองชายคนนั้นริมฝีปากแตกแห้งขยับช้าๆเหมือนกำลังพยายามพูดบางอย่างแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ชายคนนั้นกำมีดแน่นสายตานิ่งเฉยเจ้ายังไม่ยอมไปงั้นหรือเงาดำนั้นไม่ตอบเพียงแค่ยกมือขึ้นช้าๆชี้ตรงไปที่เด็กทั้งห้าคนเด็กๆตัวแข็งทื่อไม่กล้าหายใจแรงพวกเขาเป็นของข้าเสียงแหบแห้งดังขึ้นจากทุกทิศทางไม่ใช่แค่จากร่างตรงหน้าแต่จากรอบตัว จากเงามืดที่ซ่อนอยู่ในมุมห้อง จากเบื้องหลังชายคนนั้นจากใต้พื้นไม้เก่าแก่ที่เขายืนอยู่ชายคนนั้นยังคงนิ่งดวงตาคมกริบเขารู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่เงาดำธรรมดานี่คือบางสิ่งที่ฝังรากลึกอยู่ในบ้านหลังนี้บางสิ่งที่รอคอยมาเนิ่นนานและบางสิ่งที่จะไม่มีวันปล่อยพวกเด็กๆไปชายคนนั้นถอนหายใจแผ่วเบาก่อนจะพูดช้าๆถ้าเจ้าไม่ยอมไปเองเขาชักมีดขึ้นมาอีกครั้งปลายคมสะท้อนแสงจันทร์วูบวาบข้าจะส่งเจ้าไปเองเงาดำสั่นไหวดวงตากลวงโบเบิกกว้างขึ้นรอยยิ้มของมันกว้างขึ้นจนผิดรูปลองดูสิเสียงแหบต่ำกระซิบข้างหูเขาและทันใดนั้นทุกอย่างรอบตัวพลิกกลับตาลปัตรแสงจันทร์ที่เคยสาดส่องจากหน้าต่าง หายไปเสียงหรีดริ่งเรไรหยุดนิ่งอากาศรอบตัวหนักอึ้งเหมือนแรงกดดันบางอย่างบีบเค้นร่างกายของทุกคนเด็กทั้งห้าตัวสั่นดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกชายคนนั้นไม่หวั่นไหวเขารู้ว่าตอนนี้ เขาไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเดิมอีกต่อไปพื้นไม้ที่เคยเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้ากลับกลายเป็นดินเปียกแฉะกลิ่นอับชื้นและกลิ่นเน่าโชยมาแต่จมูกเงาดำไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวอีกแล้ว มันเพิ่มจำนวนขึ้นรอบตัวเขา รอบตัวเด็กๆเสียงกระซิบดังจากทุกทิศทางเจ้ามาช้าเกินไปชายคนนั้นหรี่ตาลงกำมีดแน่นข้าคิดว่าเจ้าเข้าใจผิดเขาพูดเสียงเย็นข้าไม่ได้มาช้าข้ามาที่นี่เพื่อจบเรื่องนี้เงาดำสั่นไหวเสียงหัวเราะต่ำดังขึ้นแต่แล้ว ชายคนนั้นกรีดมีดลงบนฝ่ามือตัวเอง เลือดสีแดงฉานไหลลงบนพื้นและทันใดนั้นพื้นดินใต้เท้าของเขาเริ่มเปลี่ยนสีแสงสีแดงเข้มลุกโชติช่วงราวกับมีบางสิ่งตื่นขึ้นจากเบื้องล่าง เงาดำกรีดร้องเสียงแหลมสูงสะท้อนไปทั่วมันพยายามถอยหนีแต่มันขยับไม่ได้อีกแล้วแรงบางอย่างฉุดรั้งมันลงไปในพื้นดินเด็กทั้ง5คนมองด้วยความตกตะลึงชายคนนั้นยืนอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงสีแดงเขามองเงาดำที่ดิ้นทุรนทุรายอยู่เบื้องหน้าเจ้ารอสิ่งนี้มานานแล้วใช่ไหมเงาดำพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่ไฟได้กลืนกินมันไปจนหมด เสียงกรีดร้องสุดท้ายดังแหวกอากาศ ก่อนที่ทุกอย่าง จะเงียบลงชายคนนั้นยืนมองเปลวเพลิงที่ค่อยๆมอดดับพื้นดินกลับคืนสู่สภาพเดิมอากาศหนักอึ้งจางหายไปเสียงหรีดริ่งเรไรกลับมาอีกครั้งและเมื่อเขาหันกลับไปมองเด็กทั้งห้าทุกคนยังคงอยู่ตรงนั้นมีชีวิต และปลอดภัยชายคนนั้นเก็บมีดเข้าฝักเช็ดเลือดออกจากมือเขามองไปที่บ้านเก่าแก่หลังนั้นเป็นครั้งสุดท้ายหมดเรื่ององค์แล้วเขากล่าวเรียบๆแต่เด็กคนหนึ่งยังคงมองเขาด้วยดวงตาสั่นระริกริมฝีปากเม้มแน่นก่อนจะพูดออกมาเบาๆแต่คุณลุงใครคือเด็กคนที่หก ชายคนนั้นชะงักสายลมเย็นเยือกพัดผ่านท้ายทอยเขาหันขวับกลับไปมองกลุ่มเด็กๆมี5คน แต่ในเงามืดข้างหลังพวกเขามีเงาเล็กๆอีกหนึ่งเงายืนปะปนอยู่ในกลุ่มดวงตากลวงโบ และรอยยิ้มที่กว้างจนผิดรูปและทันใดนั้นเงาเล็กๆนั้นขยับตัวช้าช้า แสงจันทร์ส่องกระทบใบหน้าเผยให้เห็นผิวซีดขาวเหมือนไร้ชีวิตริมฝีปากยังคงฉีกยิ้มกว้างจนผิดธรรมชาติ เด็กทั้ง5คนหันไปมองตามสายตาของชายคนนั้นและเมื่อพวกเขาเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหลังตัวเองเสียงกรีดร้องดังสนั่นกลางดึกเด็กคนหนึ่งล้มลงไปกับพื้นตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวไม่นะ มันยังอยู่ที่นี่ ชายคนนั้นขยับมือไปที่ด้ามมีดตามสัญชาตญาณ แต่ทันทีที่เขาขยับ เด็กคนที่6ก็หันขวับมาสบตากับเขา ดวงตากลวงโบดำสนิทและมันหัวเราะ เสียงหัวเราะแผ่วเบา แต่แฝงไปด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ชายคนนั้นกำมีดแน่นเจ้าไม่ใช่เด็ก เงานั้นหัวเราะต่อก่อนจะเอียงคออย่างผิดธรรมชาติฉันเคยเป็น เสียงของมันเบาราวกระซิบฉันเคยเป็นหนึ่งในพวกเขา เด็กทั้ง5คนหน้าซีดเผือดมองกันไปมาอย่างตื่นตระหนกไม่จริงเด็กคนหนึ่งสั่นหัวน้ำตาคลอเบ้าพวกเรามีกันแค่5คนเสมอเงานั้นยังคงยิ้ม มันยกมือซี่เสียวขึ้นแต่ที่อกตัวเองเบาๆเจ้าลืมข้าได้ยังไงข้าเคยเล่นกับพวกเจ้ากินข้าวด้วยกันนอนข้างกันทุกคืนมันหัวเราะอีกครั้งเสียงเบาลงเรื่อยๆแต่แล้ววันหนึ่งข้าก็หายไปไม่มีใครจำข้าได้อีกเลยอากาศรอบตัวเย็นลงชายคนนั้นจ้องมันเขม็งพยายามมองหาอะไรบางอย่างในดวงตากลวงโบนั้นเงานั้นกระพริบตาช้าๆจากนั้นก็พูดออกมาคำหนึ่ง คำที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาลช่วยข้าด้วยและทันใดนั้นสายลมแรงวูบหนึ่งพัดผ่านกลิ่นดินชื้นและกลิ่นฝนคละคลุ้งไปทั่ว เงานั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม ร่างของมันสั่นไหวเหมือนเงาบนผิวน้ำช่วยข้าด้วย เสียงของมันไม่ใช่เสียงแหบแห้งน่าขนลุกอีกต่อไป แต่เป็นเสียงของเด็กคนหนึ่ง เสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกชายคนนั้นจ้องมันนิ่งดวงตาฉายแววครุ่นคิดเจ้าเป็นใครกันแน่เงานั้นกระพริบตาช้าๆข้าเคยอยู่ที่นี่ เคยเป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้มันก็มองมือตัวเองที่ซีดขาวจนเกือบโปร่งแสงแต่วันหนึ่งข้าหายไป ชายคนนั้นหรี่ตาก่อนจะหันไปหาเด็กทั้งห้าพวกเจ้าแน่ใจหรือว่ามีกันแค่5 คนเสมอมา เด็กๆมองหน้ากันสับสนแต่แล้วเด็กคนหนึ่งก็ชะงักริมฝีปากเริ่มสั่นระริกดวงตาเบิกกว้างข้าเด็กคนนั้นเริ่มพูดน้ำเสียงตะกุกตะกักข้าจำได้เคยมีอีกคนหนึ่งทุกอย่างเงียบลงเด็กที่เหลือค่อยๆหันไปมองกันเองและเหมือนบางสิ่งเริ่มปลุกความทรงจำที่ถูกลืมเลือนจริงด้วยมีอีกคนหนึ่งแต่เด็กคนหนึ่งสั่นหัวใบหน้าซีดขาวแต่ทำไมข้าถึงจำชื่อเขาไม่ได้ เงานั้นเงยหน้าขึ้นดวงตากลวงโบเต็มไปด้วยบางสิ่งเพราะข้าถูกลืมข้าหายไปและไม่มีใครจำข้าได้อีกแม้ ต่อตัวข้าเองก็ยังลืมว่าข้าเป็นใครสายลมเย็นยะเยือกพัดผ่านอีกครั้ง ชายคนนั้นมองไปที่เงาเด็กคนนั้น แล้วพูดขึ้นช้าๆเจ้าต้องการให้ข้าทำอะไร เงานั้นเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือข้าต้องการกลับบ้าน และทันใดนั้นสายลมสงบลง เงานั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม เด็กทั้งห้าคนมองมัน ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและเศร้าสร้อย ชายคนนั้นจ้องเงาดำอย่างพินิจพิจารณากลับบ้านงั้นหรือเขาพูดช้าๆเงานั้นพยักหน้าริมฝีปากที่เคียกฉีกยิ้มค่อยๆคลายลงข้าแค่อยากได้รับการจดจำเสียงของมันแผ่วเบาแค่อยากให้มีคนจำได้ว่าข้าเคยมีตัวตนเด็กคนหนึ่งก้าวออกมาน้ำตาคลอเบ้าข้าจำเจ้าได้แล้วเสียงของเขาสั่นเครือแต่หนักแน่นเจ้าคือเพื่อนของพวกเราเราเคยเล่นด้วยกันวิ่งเล่นใต้ต้นไม้ใหญ่หลังบ้านเด็กอีกคนพยักหน้าใช่แล้วเจ้าชอบเล่นซ่อนแอบแต่วันหนึ่งเด็กๆหยุดพูดราวกับเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ เงานั้นจ้องพวกเขานิ่งชายคนนั้นมองภาพตรงหน้าด้วยสายตาอ่อนโยนบางครั้ง คนที่จากไปไม่ได้หายไปจริงๆเขาพูดเสียงเรียบเขาจะยังอยู่ ตราบใดที่ยังมีคนจดจำได้ เงานั้นมองเด็กๆก่อนจะยิ้มบางๆไม่ใช่รอยยิ้มที่น่าขนลุกเหมือนเมื่อครู่ แต่เป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนขอบคุณ ร่างของมันเริ่มโปร่งแสงขึ้นเรื่อยๆเด็กๆมองด้วยความเสียดาย แต่ไม่มีใครรู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไปข้าต้องไปแล้ว เสียงของเงาเด็กนั้นเบาลงทุกทีลาก่อน แล้วมันก็เลือนหายไปในอากาศ ราวกับสายลมที่พัดผ่านไป เงียบสงบเด็กทั้ง5คนน้ำตาคลอเบ้าแต่พวกเขารู้ว่า เพื่อนของพวกเขาได้กลับบ้านแล้ว ชายคนนั้นเก็บมีดเข้าฝักหันไปมองเด็กๆได้เวลาไปพักผ่อนแล้วล่ะเด็กๆพยักหน้าเช็ดน้ำตาแล้วเดินกลับเข้าบ้านทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบท้องฟ้าสีดำสนิทแสงดาวระยิบระยับชายคนนั้นมองบ้านเก่าหลังนั้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะหันหลังเดินจากไป ปล่อยให้เรื่องราวของคืนนี้ กลายเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ไม่มีใครลืมเลือนจบ